คุณผู้ชมคะเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะนี่เป็นเพลงที่ดังมากในโลกออนไลน์นะคะแล้วก็กลายเป็นไวรัลเลยเด็กๆเนี่ยหลายคนก็เคยผ่านหูเคยได้ยินคุณครูบอกห้ามเด็กๆไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กระแสในโลกออนไลน์มาแรงเหลือเกินถ้าเป็นอย่างนั้น
อืม
คุณครูในยุค สี่จุดศูนย์ ก็เลยทำการแปลงเนื้อเพลงใหม่เอาให้เป็นสื่อการเรียนการสอนกันไปเลยค่ะ เนี่ยเราก็หยุดลุ้นตามเลยท่อนที่มันสำคัญและที่เป็นประเด็นดราม่าคือหลังคำว่าปริญญา
เออ
คือท่อนดราม่าเลย
ไม่มี
เออ
ล่ะ
ท่อนดราม่าแต่
เออเออ
อืม
มีแล้วก็จุดๆๆตกใจหมดเด็กๆเติมแต่มีแอปเปิลนะคะ
อ่
ครับ
คลิปนี้ความยาวคือ
า
ห้าสิบห้า วินาทีนะคะเป็นหนึ่งในบรรยากาศการเรียนการสอนระหว่างครูมุกกับนักเรียนที่นำเพลงฮิตมาปรับเนื้อหาคำใหม่ให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยจะได้ช่วยให้เด็กๆเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อ อ๋อให้ ให้เติมคำนามเข้าไปเด็กๆก็เติมเข้าไปแต่ละคนก็มีคำนามที่แตกต่างกันไปอ่ะดีนะฮะอันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ดีเลยทีเดียว
อืม ค่ะ